สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ขุทุกคนเข้าสู่ช่องเบารถไถซิ่งครับ เอาคลิปนี้มาเบิ่งเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ดิครับ ปั้นหน้าครับพี่น้องโอ้ยมัมขนาดพี่น้องเอ้ย อ๋อที่โท ห่วยดินทรายดินปั้นง่ายๆนี่สี่สิบไร่ว่ามันเห็นเลยครับพี่น้องเอ้ยปานนี่ หน้าเฮใหญ่นี่เหมาะเลยครับ รถคันใหญ่ๆเอา ควันออกทอออกปากคนขับก็มีบานนี่ โอ้ยเร็วจัดเลยครับ ตอนผมขี่รถมาแล้วผมเห็นป๊อดที่โท รถเอียงมาที่มัมเลยว่ะ โอ้ยเป็นตะเบิงแห้งครับ มัมดีขนาดพี่น้อง บ่เคยเห็นเลยผมบ่เคยเห็นแถวบ้านผมบ่มีครับ กะส่วนมากอะ สามหก สี่สิบ ห้าสิบนี่ครับหลายสี่เจ็ดนี่ รถใหญ่กว่านี้บ่มีครับแถวบ้านผมมาเบิ่งโอ้ยโพดโพดโพดพ่อเอ้ย เอาย่องเขาพ่อนะฮะ ปันให้สองครับ เหยียบประมาณสองพัน หน่อยๆ อ้อยละบาดนี่ โอ้ยแล่น้ำแล่น้ำพ่อนะฮะ ป้าติโท <laughs> ว้ายจาน ว่าท่านเด็กแนวนี่ โอ้ มัมเกิน โอ้ยเจ้าของหน้าเพิ่นก็มาเบิ่งครับเสือเหลืองๆ มัมขนาด เอาแลนยำแลนยำ เอาดินก็มีความชื้นที่หลายเติบด้วยครับเด้อเป็นดินทรายอยู่แต่ว่า อยากจิตจื้นอื้อเจือนะครับ บอนผงพูยุได้ มาแล้วครับ โอ้ยห้ามันเอาสี่ศูนย์มาปั่นไก่มันจะบ่จอดเบิ้งซะก่อนสมองมาแห้งให้แท้ หัวหน้าเอ้ย โอ้ย จวดดีกว่าขนาดครับ ตาเบิ้งแต่รถต่ำของใหม่เด้อล่ะผู้ไทยก็ได้ โอ้บ่ทันล่ะทาอยู่นี้ มันมีแตนล่ามตัวละพ่อ โอ้ยตาอยู่ห่มใหม่ย่านแตนคือกันครับ ไปเลยครับเห็นแต่ดาก เอา ห่วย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 บอลแมนเขาบอกคือบินตรงๆ มา เอายองกันอีกยังยกครับสิแลนท่านบ่เที่ยวนี่ ห่วยห่วยเบิ่งหลังคาดิอาจารย์โอ้ยน้อยเดียวอย่าไป ไอ้ โอ้ยพอท่านบอกเอาจักรยานมาปั่นแน่นี่ ห่วยมันรักยังกี่ดีก็เด้อ โอ้ย เอามาใส่มาปั่นเนี่ยโอ้ใส่มาขับเอา แล่นนำบ่ท่านตรงแนวนี่ เอาแต่ว่าปั่นเร็วปานคือว่าเป็นขื่นวะ บักซี่เจ็ดข่อยก็เป็นขื่นแล้วกันที่แล่นปั่น เหยียบสองพันสามสองพันสี่ก็เป็นขื่นแล้ว ป้าทีโท เอาอีกแค่รอบเพื่อกันนะ ไปหัวหน้าไป นี่ตีนมาเหยียบกันเล่งซอยกันเลยสองข้าง ขาดไม่ได้เหยียบแล้วมาสั่น โอ้โห นี่ ห่วยเพื่อสิได้แต่ละคลิปบ่ธรรมดาเด้ครับเด้อ โอ้ยล่มสิจับ เอาลองกันไหม ห่วย โอ้ย โหดเกิน โอ้หอบขึ้นแล้วพี่น้องเลย โมเมนแนวเด้อเนี่ยนี่เด้อ มันพอดีเนาะจังหวะมันมันหมุนให้แล้วมันก็ไป ของเฮาได้ใส่สโลว์ออกซะก่อนได้มันจังละเอียดดี นั่นพอดีเลย โอ้ห่วยซื้อมาปั่นหน้าเฮาอาจารย์ โอ้ยเขาเฮ็ดมาให้ปั่นหน้าเนี่ยนี่ โอ้ย พ่อเอ้ยไปขายสี่ศูนย์หรือไปขายสามหกสี่เบีย ย่างกี่ไรห้องจีได้รอบที่สองมาจากแล้ว โอ้ยน่าให้บักไงพี่น้องเอาข้าวเดียว โอ้ยหอบจะสิขึ้น โอ้สุดยอดอีหลีครับ โอ้มันของโตดีอีหลี ไถปันนี่ ว้ายว่ามันคักเลยเว้ย ที่แรกผมมักหาสิบพุ่นแหล้ว ถามว่าคิดเรื่องตกลมก็ว้ายตัวพี่แล้วเว้ยบานนี่ เอาข่อยเศร้าเรียนเจ้าก็จะเหยียบแห้งเลยติ ข่อยก็นำบ่ทันเนาะ ห้วยปั้นงามแห้งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นปั้นขี้ลายเด้ครับนี่ หาบว่ำดังผู้ไทยคือกันเลยเว้ยนี่ก็ได้เห็นว่าขั้นใหญ่ๆบ่มสิเป็นคลื่นเด้ครับ ปั้นงามอยู่ มัมแล้วบันไดก็บ่เป็นคลื่นเว้ย โอ้ โอ้ โอ้ยมันหมุนบักยางเร็วเว้ย <laughs> อาจารย์มันมาหันเร็วเถอะ ถ้าเบิ่งคลิปเฮามันสิโดนซ้ำใด ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาทีครับ ไหวอีหลี ว้ายถือเลขพ่อใหญ่ก็สิซื้อมารับจ้างคือกันละเว้ย พ่อใหญ่บ่เอาแล้วหาศูนย์บัตรพ่อใหญ่จะเอาหกสอง โอ้ ลอตเตอรี่สองเม็ดซ่าวครับ แลนหนาบักย่างกวางเลยครับสองว่าพุ่นละ ถามว่าเด็กหน่อยก็จะประมาณสิบว่า โอ้นี่เสียงตดพร้อมบัน เอาย่องเข้าไปอีกวะนะอย่าไปย่านอย่าไปยั่งมันเฮา เอาจนหวา โหดขนาด แล้วว่าเดี๋ยวค่อยจัดให้เจมๆแล้วว่าสั่น เลือกให้ทายอย่างดีนี่ครับนี่ เลือกเอามึงให้ทายปั้นมวนๆนี่แหละว่าสั่นว่าอีกให้หนึ่งมันต้มไปจื้อไรครับ มันบ่จวดแต่ว่ามันหม่ำของเพิ่นอยู่แต่ว่า ผู้ทายบ่กล้าลงไปครับย่านขี้ตม อันนี้ผงเป็นผงครับ แต่ว่าก็ความชื้นก็หลายดอกเพราะว่าฝนตกใส่สามสี่มื้อนะครับมันของม้วนหูมันเป็นอาถึง โอ้ ใจสิดูดสิขาดน้ำรถพี่น้องเอ้ยเจ้าแม่น เฮี้ยงจะได้คักแน่เอาเร็วแห้ง ขวัญใจเช่าหน้าครับ แต่ว่าให้หน้าทอฝ่ามือกบไถบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ผิดรถ เอาเสียงจนหลงคือกันละเว้ย ผ้าใบสอดไปเลยบานนี่คักบ่ อุ้ยมันเร็วอีหลีครับ บางคนก็สิว่าจะแม่นเมืองอ่อนซ้อนเนาะปันบ่เคยเห็นแต่ว่าสิว่า เคยมันบ่เคยเห็นแล้วผมก็สิเคยเห็นได้ยันเห็นแต่จอดอยู่ศูนย์เขาแม่ เงินก็บ่มีซื้อจังว่าได้มาเบิ่งของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ดีพะนะ นั่นแหล้ว เออ แรงโพด พ่วนเต้นดงๆไปบ้าน อุ้ย โอ้ละเอียดดีแห้ง ละเอียดยิบเลยครับ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเลย <laughs> เศร้า เศร้านะครับเศร้าเลยครับถึงกับเศร้าเลย เบอ อาจารย์ด้วย เอาอีกจังรอบเบิ่งกันนะวะนะ มันเป็นจังได้เกาะ อ้าวพ่อขี้ตมอยากมีเจือนเจือนจักหน่อยเลยเว้ยบานนี่ วิทย์ขี้ตมหม่ำมือเก่าแล้วว่าสั่น ว้ายนกพิราบบ่มีสิทธิ์ได้กินดอกเขากันอยู่กบดีปัน เฮ็ดหยังมันเฮาห้านั่น เอาไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝาก กดติดตามกันเลยก็แชร์บาบลไทยสิ่งน้ำแน่กันเลยกันนะครับ เพื่อพลาดคลิปใหม่ๆกับพี่น้องกดมากระโลงไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับ ช่อง YouTube บาวรถไทยสิ่งนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจโอ้ยแฟนเพจครับ บาวรถไทยกันหลานน้ำแน่พี่น้องก็ไปกดติดตามให้นะครับ เอาไปจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปซ้ำนี้สวัสดีครับผม